โอ้โห เรื่องจริงบ่พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย นั่งรถมีสีบัวแบบนี้ตลอดทางค่ารถมีแต่แปดบาท ถ้าตีเป็นเงินกีบก็สิตกอยู่ประมาณบ่ฮอดห้าพันกีบป๊าดสิโธ่กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเดียสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะโอ้ยหืมควายมานำเนาะอ่ามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเรื่องจริงบ่เนาะนั่งรถมีอยู่ฝั่งไทยเนาะหรือว่า นั่งรถมีดูว่าน้องเดียจะเอิ้นรถมีแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าจะเอิ้นรถแบบไรเนาะตลอดสายบ่ฮู้จะไกลหรือไกลส่ำใดก็แค่ค่ารถแค่แปดบาท อันนี้เรื่องจริงบ่เนาะเพราะว่าน้องเดียตั้งแต่ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็บ่เคยนั่งรถมีจักเทื่อเนาะเพราะว่าบ่ฮู้ว่ารถมีจะเป็นพาเฮาไปลงไสเพราะว่าน้องเดียเองก็บ่เก่งในลาดนี้เนาะแต่ก็อยากอ่าฮู้ความจริงเนาะพ่อพี่น้องว่าแม่นแท้บ่เป็นหยังคือว่าสิถูกแท้เนาะพ่อพี่น้องปาตอนนี้ ไปรับชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยเนาะก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อบาวโบโซดาเสียงแคนลาวเนาะถ้าเกิดว่าน้องเดียเว้าผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไปยังเจ้าของช่องแล้วก็ขออนุญาตคลิปนำเด้อเพราะว่าเอ่อตั้งแต่ไปไทยก็บ่เคยฮู้จักเทื่อว่านั่งรถมีดูหราขนาดนี้จะราคาแค่แปดบาท ถ้า เอฟ ซี ท่านใดฮู้ก็สามารถมิ่นบอกน้องเดียได้เด้อ
มีหนุ่มลาวครับบ่เชื่อว่าบ่าวน้อยนี่โปรโมตว่าบ่าวน้อยนี่อวยเกินจริงนะครับบ่าวน้อยบอกว่าเมืองไทยประเทศไทย มีรถเมล์ราคา แปด บาทสุดสายนะครับ แต่หนุ่มลาวมาคอมเมนต์ด่าบ่าวน้อยเละเทะเลยครับบ่เชื่อในสิ่งที่บ่าวน้อยเว้านะครับ คลิปก่อนที่บ่าวน้อยโปรโมทเมืองไทยนะครับอำนวยความสะดวกสบายให้กับประชาชนนะครับ ให้กับคนเฮ็ดงานให้กับคนไทยนะครับ ที่เขาใช้บริการรถเมล์ในการไปทำงานแน่ไปโรงเรียนแน่นะครับ หลายๆอย่างนะครับ สุดสายราคา แปด บาท แต่มีหนุ่มลาวบ่เชื่อมาคอมเมนต์ด่าว่าบ่น้อยนี่เป็นขี้ข้าไทยนะครับ แล้วก็โปรโมทจนเกินจริงนะครับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวน้อยจะมานั่งรถเมล์ราคา แปด บาทนะครับ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ช่วยคอมเมนต์แน่นะครับว่ารถเมล์เมืองไทยมีราคา แปด บาทจริงบ่นะครับ แล้วมีมาตั้งแต่ปีใดนะครับช่วยคอมเมนต์ให้หนุ่มลาวที่มาด่าบ่น้อยตาสว่างแน่ครับผมนะ ก่อนอื่นครับก็ขอกราบสบายดี ทักทายสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาสนับสนุนในการชมคลิปบ่น้อยนะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปบ่น้อยก็ยกปุ่มนะครับ นิ้วโป้งมากดปุ่มไลค์ให้แน่เด้อครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ครับบ่น้อยอยู่ในสถานีรถเมล์นะครับผมอยู่ในป้ายรถเมล์นี่ครับผม ยูเนียนมอลล์นะครับยูเนียนมอลล์นะครับอยู่ถนนลาดพร้าวนะครับผมตอนนี้บ่าวน้อยรอ รถเมล์ราคาแปดบาทนะครับเพื่อจะนั่งกลับไปสู่ รามอินทรานะครับผมเนาะ สุดสายนะครับสุดสายในราคาแปดบาทมีจริงหรือไม่นะครับผมมื้อนี้บ่าวน้อยจะมานั่ง พิสูจน์ให้หนุ่มลาวที่มาด่าบ่าวน้อยว่าบ่าวน้อยนี่โฆษณาเกินจริงโปรโมทเกินจริงนะครับเป็นขี้ข้าไทยแล้วโปรโมทจนเกินจริงเวอร์วังอลังการเพิ่นว่านะครับเว้าหยังก็เอาข้อมูลความจริงมาเว้าแหน่เพิ่นว่าอย่าโปรโมทจนมันเวอร์เกินไปนะครับมื้อนี้บ่าวน้อยจะ มานั่งให้หนุ่มลาว ได้ตาสว่างกันอีกครั้งนะครับพี่น้องทุกคนนะทุกคนมีความคิดเห็นจังใดครับผมที่อยากจะคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาเลยครับให้หนุ่มลาวคนนี้ได้ตาสว่างนะครับผมเนาะ นี่ครับผมก็เป็นรถเมล์สายเดอะมอลล์บางกะปิเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับแต่รถเมล์คันนี้นะครับบ่แม่นเป้าหมายของบ่าวน้อยที่บ่าวน้อยจะนั่งในมื้อนี้นะครับผมเนาะมื้อนี้บ่าวน้อยจะมานั่ง รถเมล์สายสีแดงนะครับสุดสายราคาแปดบาทนะครับแล้วก็รถเมล์สายสีฟ้าแบบนี้นะครับทุกคนที่อ่ะตากแอร์ธรรมชาตินะครับผมรถเมล์ตากอากาศหรือว่าตากแอร์ธรรมชาตินะครับ คันนี้ก็ราคาแปดบาทนะครับเท่าที่บ่าวน้อยจำบ่ผิดนะคันนี้นะครับสีฟ้าแบบนี้ตากแอร์ธรรมชาติแบบนี้ ก็ราคาแปดบาทเหมือนกันนะครับทุกคนเนี่ยเห็นบ่ นะครับอันนี้ก็ราคาแปดบาทคือกันนะครับเท่าที่บ่าวน้อยจำบ่ผิดนะครับทุกคนนะ เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับที่พี่น้องฝั่งไทยนะครับที่เขามาคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆบ่าวน้อยนะครับว่ารถเมล์นี่มีตั้งแต่ราคาหนึ่งบาท สามบาท สี่บาทห้าบาทหกบาทนะครับปัจจุบันนี้แปดบาทนะครับเขาบอกว่าเขาเคยนั่งมาตั้งแต่ราคาหนึ่งบาทนะครับ อันนี้นะครับคอมเมนต์หลายคนแฮงนะครับที่เขาเคยได้นั่งราคารถเมล์ราคาสามบาทก็มีหนึ่งบาทก็มีสองบาทก็มีนะครับนะอย่าว่าแต่แปดบาทเลยนะครับแปดบาทนี่แพงสำหรับคนไทยแล้วนะณปัจจุบันทุกวันนี้นะครับเมื่อก่อนนี่เขาเคยนั่งราคาหนึ่งบาทสองบาทโดยซ้ำไปนะครับเนาะหนุ่มลาวนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ลู่ใดปองใดครับพี่น้องนะมาคอมเมนต์ว่าบ่น้อยนี่โฆษณาเกินจริงโปรโมทเกินจริงนะครับ เดี๋ยวบ่น้อยจะมา พามานั่งนะครับพามานั่งให้เห็น สัดๆแจ้งๆอีกครั้งนะครับให้หนุ่มลาวคนนี้ตาสว่างนะครับเวลาตอนนี้ครับผมเป็นเวลา สิบแปด อ่า สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับผมเนาะ ตอนนี้บ่น้อยรอรถเมล์นะครับนี่ก็เป็นรถเมล์ อันนี้เป็นรถเมล์อ่า รถเมล์ติดแอร์นะครับรถเมล์แอร์นะครับกาถามว่าแพงบ่นะครับถ้าหากว่านั่งตั้งแต่จุดๆนี้นะครับไปหาบ่น้อยอยู่นะครับก็จะราคาประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับนี่ รถเมล์ติดแอร์นะครับนี่ตากแอร์นะครับตากแอร์นิ่มอย่างดีนะครับเขาเอิ้นว่า รถเมล์ด่วนนะครับรถเมล์ด่วนบ้านเฮา ที่กำลังจะนำเข้านะครับที่กำลังจะเปิดใช้บริการในนครหลวงเวียงจันทน์นะครับแต่ประเทศไทยเขามีแล้วนะครับเขาใช้บริการแล้วนะครับรถเมล์ด่วนนะครับนิ่มนะครับนิ่มดีนะครับคันนี้นะครับราคา ยี่สิบห้าบาทนะครับถ้าหากนั่งจากจุดนี้ไปหาจุดที่ บ่น้อยจะไปนะครับก็คือรามอินทรายี่สิบห้าบาทนะครับตากแอร์นะครับบ่น้อยเคยนั่งแล้วนะสายนี้นะครับผมเนาะ แต่ว่าเป้าหมายของเฮาหรือว่า จุดประสงค์ของเฮาที่จะนั่งมื้อนี้นะครับก็คือรถเมล์ราคาแปดบาทนะครับคำถามหลายๆคนว่าพี่น้องไทยนี่เอากำไรมาแต่ไสนะครับ ได้กำไรมาแต่ไสนะครับในการนั่งอ่าเปิดให้บริการรถเมล์ราคาแปดบาทนะครับถามว่าได้กำไรมาแต่ไสบ่น้อยบ่ฮู้นะครับแต่เท่าๆที่บ่น้อยฮู้นะครับก็คือ บ่ว่าจะเป็นรถเมล์ หรือว่าถนนหยังต่างๆนะครับที่เป็นของอ่ะของรัฐของรัฐนะครับล้วนแต่มาจากภาษีของประชาชนนะครับว่าจะเป็นสะพานลอยนะครับจะเป็นรถเมล์จะเป็นถนนหนทางต่างๆนะครับ ล้วนแต่มาจากภาษีของประชาชนนะครับ ถามว่าได้กำไรมาแต่ไสนะครับ กำไรกับกำไรชีวิตไงกำไรชีวิตของประชาชนได้ใส่รถเมล์ราคาถูกในการนั่งไปทำงานในการเดินทางไปทำงานนะครับนี่แหละคือกำไรของคนไทยนะครับคืนกำไรให้กับประชาชนนะครับทุกคนเนี่ย เนี่ยรถเมล์แบบนี้นะครับที่ ตากอากาศธรรมชาติตากแอร์ธรรมชาติแบบนี้นะครับ ล้วนแต่เป็นรถเมล์ ราคาแปดบาทนะเท่าที่บ่น้อยเคยนั่งหลายๆสายนะครับทุกคนหลายๆสายว่าจะเป็นสีฟ้าสีแดงนะครับแม่นแปดบาทนะครับถ้าว่าถ้าหากว่าบ่ติดแอร์นะครับถ้าว่าติดแอร์แม่น สิบห้าบาทหรือว่า ยี่สิบห้าบาทนะครับสิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้านะครับมีหลายราคานะครับผมเนาะหลายราคานี่เห็นบ่ รถเมล์มีหลายรูปแบบนะครับมีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับทุกคนเลือกนั่งได้เลยนะครับจะนั่งแบบใดนะครับเลือกนั่งได้เลยนะเส้นลาดพร้าวนะครับ เส้นลาดพร้าวนี่เป็นประวัติศาสตร์เรื่องรถเมล์นะครับทุกคน นะรถเมล์สายแปดเนี่ย รถเมล์สายแปดนี่เคยออกทีวีนะครับเคยออกในละครในทีวีนะครับทุกคน เป็นรถเมล์แบบ สุดสายของลาดพร้าวเลยนะครับคือสายแปดถ้าใครจะใครจะไปไซมาไซก็แล้วแต่นะครับในถนนลาดพร้าวเลยนะครับเขาแนะนำให้นั่งสายแปดนี่ครับเห็นบ่เห็นบ่รถเมล์สายแปดนะครับคือ เขาบอกว่าวิ่งสุดสายของลาดพร้าวเลยนะครับผมเนาะนี่คือเป็นรถเมล์ที่เป็นกระแสเป็นไวรัลอีกรถเมล์สายหนึ่งนะครับผมเนาะทุกคนตอนนี้นะครับบ่น้อยก็ยืนรอรถเมล์นะครับอยู่สถานี อ่า ยูเนียนมอลล์นะครับยูเนียนมอลล์นะครับ อยู่สถานีรถเมล์บ่น้อยยืนรอ เวลาก็เจ็ดนาที ปลายๆนะครับแต่ยังบ่มีรถเมล์ผ่านมานะครับในรถเมล์ราคาแปดบาทนะครับก็ต้องรอนะครับเพราะว่า เมื่อสักครู่นะครับเมื่อสักครู่ตอนที่บ่น้อย จะถ่ายคลิปนะครับ บ่าวน้อยเพิ่งลงจากรถเมล์ราคาแปดบาทนะครับ เพื่อจะลงมาถ่ายคลิปพิสูจน์ให้หนุ่มลาวคนนี้เห็นนะครับว่ารถเมล์เมืองไทยมีราคาแปดบาทอยู่จริงนะครับบ่าวน้อยเพิ่งลงไปนะครับเพิ่งลงไปเมื่อ เมื่ออ่าบ่าวน้อยเปิดคลิปนะครับผมเนาะ ตอนนี้เฮาก็รอนะครับรอต่อไปนะครับอีกสักครู่นะครับมีรถเมล์ลายสายให้เลือกนะครับทุกคนมีรถเมล์ลายสายให้เลือกนะนะทุกคนอยากนั่งแบบติดแอร์ก็ได้หรือว่าจะอยากนั่งแบบตากอากาศธรรมชาติก็ได้นะครับเนาะ ก็ต้องรอนะครับผมถามว่าอ่าหลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามแหละนะครับเดี๋ยวก็มีมีคนมาคอมเมนต์ดราม่านะครับในช่องบ่าวน้อยว่าเอ้าเป็นหยังคือรอช้าแท้รถเมล์แปดบาทคือรอช้ารอดนแท้นะครับ คือบ่าวน้อยอยากจะบอกว่านะครับอยากจะบอกนะครับกันดราม่านะครับกันคนที่โลกสวยว่าซันซานะครับพี่น้องเนาะอยากจะบอกแบบนี้นะครับทุกคน ถ้าใครอยาก รีบหรือว่าฟ้าวนะครับก็บ่ต้องรอรถเมล์ราคาแปดบาทนะครับก็สามารถนั่งรถเมล์ที่ มีแอร์นะครับรถเมล์ที่ ติดแอร์ก็ได้นะครับเพราะว่ามีรถเมล์หลายหลากหลายสายให้เลือกนะครับให้คุณเลือกคันนี้นะครับคันนี้ก็ไปไปฮอดคือกันนะครับนี่ไปฮอดคือกันอ่า รามอินทรานะครับเพราะว่านี่มันเขียนชัดเจนเลยว่าอนุสาวรีย์ชัยถึงมีนบุรีนะครับคันนี้ก็ ราคาแปดบาทคือกันนะครับแต่ บ่หน่อยบ่อยากนั่งคันนี้บ่หน่อยรอนั่งคันสีแดงนะครับทุกคนบ่หน่อยรอนั่งคันสีแดงนะครับคันนี้ก็ฮอดนะครับถ้าว่า ถ้าไผสิไปรามอินทรานะครับก็สามารถนั่งคันนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เห็นบ่สายสองเจ็ดนะครับมีนบุรี นะครับมีนบุรีตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยถึงมีนบุรีเห็นบ่นะครับเขียนชัดเจนนะครับแล้วก็ผ่านเดอะมอลล์ด้วยนะครับผ่านเดอะมอลล์ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวบ่หน่อยจะล่อสายเก้าหกนะครับบ่หน่อยเคยนั่งสายเก้าหกนะครับ บ่หน่อยจะบ่นั่ง จะบ่นั่งสายนี้นะครับจะนั่งสายเก้าหกดีกว่านะครับทุกคนเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่เห็นบ่เพิ่นจอดรอผู้โดยสารนะครับเพิ่นจอดรอผู้โดยสารนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับทุกคนเนาะ จะนั่ง รถเมล์ราคา ดีๆนะครับราคาถูกๆเราก็ต้องรอนะครับรอนะเพราะว่า นะครับ จะมี แอดรถนะครับแอดรถนะครับบ่ฮู้ว่าเมืองไทยนี่เพิ่นเอิ้นว่าจะไดนะครับ แต่บ้านเฮาเอิ้นว่าแอดรถนะครับนะมีแอดรถกับโซเฟอร์นะครับก็จะมีแอดรถเอิ้นนะครับประกาศเอิ้นนะครับนี่ จะมีบอกนะครับตามข้างๆข้างๆรถเมล์นะครับก็จะเขียนป้ายบอกนะครับว่า ถึงจุดไหนจุดไหนจุดไหนนะครับของสถานีนะครับผมเนี่ยนะครับรายละเอียดนะครับผม มองนี่ก็จะเป็นรายละเอียดอีกรายละเอียดหนึ่งนะครับผมเนาะเนี่ย แต่ละสายหอดสายนะครับผมนะมีเบิด คือรายละเอียดมองนี่นะครับก็จะบอกว่า คันไหนมาผ่านจุดจุดนี้นะครับเนี่ยคันไหนมาผ่านจุดจุดนี้นะครับเห็นบ่ ก็จะบอกเบิดรายละเอียดบอกเบิดนะครับผมเนาะทุกคนนะ ก็จะมีสายแปดสายสองเจ็ดสายสี่สี่สายเก้าสองสายเก้าหกแล้วก็สายหนึ่งสองสองแล้วก็หนึ่งสี่ห้าหนึ่งแปดสองห้าศูนย์สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับนี่เห็นบ่สายที่จะผ่านถนนเส้นนี้นะครับก็ มาดูตรงป้ายตรงนี้เลยนะครับเนาะทุกคนก่อนจะเดินทางไปไสนะครับเราก็ต้องศึกษาก่อนว่าเราจะนั่งรถเมล์สายใดนะครับปลายทางนะครับ แล้วเราก็ต้องมาเบิ่งป้ายหม้องนี้นะครับว่าสายใดผ่านนะครับผมถ้าบ่มีป้ายหม้องนี้นะครับอย่ารอรถเมล์จุดๆนี้นะครับผมนะถ้าหากว่าอยากไป อ่าสายศูนย์หนึ่งนะครับแต่ว่ามารอรถเมล์จุดนี้บ่มีสายศูนย์หนึ่งนะครับเนี่ยเพิ่นก็มีป้ายบอกนะครับสังเกตนะครับว่าจุดๆนี้บ่มีป้ายศูนย์หนึ่งนะครับแน่นอนนะครับผมเนาะก็ต้องไป ไปรอสายที่ มีป้ายแบบนี้ศูนย์หนึ่งนะครับไปรออยู่จุดๆนั้นนะครับผมเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาผ่านไปสิบเอ็ดนาทีนะครับบ่น้อยก็ยังบ่ทันพ้อรถเมล์ที่บ่น้อยจะนั่งนะครับถามว่ามีรถเมล์สายแปดบาทผ่านหน้าบ่น้อยไปหรือยังผ่านไปเมื่อสักครู่ผ่านไปแล้วนะครับแต่บ่น้อย บ่แม่นที่จะนั่งบ่เลือกที่จะนั่งรถเมล์สายนั้นนะครับบ่น้อยเลือกที่จะนั่งรถเมล์สาย เนี่ยครับเก้าสิบหกนะครับเก้าสิบหกที่บ่น้อยจะนั่งนะครับเป้าหมายของบ่น้อยคือจะนั่งรถเมล์สายเก้าสิบหกนะครับผม สายนี้ก็จะผ่านนะครับเนี่ย จันทร์เกษตรนะครับจันทร์เกษตรจตุจักรนะครับนี่สายสองแปดนะครับผม สายนี้ก็จะ สตาร์ทอยู่น่าจะประมาณสิบห้าบาทนะครับสิบห้าบาทถึง ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้านะครับแล้วแต่ระยะทางนะครับผมเป็นรถเมล์ติดแอร์นะครับผมนั่งสะดวกสบายนะครับนิ่มนะครับนิ่มอย่างดีเลยนะครับผมเนาะถ้าหากว่าจะนั่งราคาถูกสุดสายนะครับแปดบาทก็ต้องรอรถเมล์ตากอากาศของเรานะครับผมเนาะ รอไปยาวๆนะครับผมอีกสักครู่หนึ่งนะครับน่าจะมานะครับทุกคนนะอีกสักครู่หนึ่งนะครับใจเย็นๆนะครับทุกคนใจเย็นๆนะครับ ว่าจะมีรถเมล์สายแปดบาทจริงหรือไม่นะครับเรามาดูกันในคลิปคลิปนี้นะครับผมเนาะแล้วบ่าวน้อยจะนั่งจาก อ่าถนนลาดพร้าวนะครับ ไปถึงรามอินทราจริงหรือไม่นะครับเรามาดูกันในคลิปคลิปนี้เลยนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวสิว่าบ่น้อยเมกบ่น้อยปั้นบ่น้อยเว้าเอานะครับ บ่น้อยนะครับเป็นคนที่ มัก ทุกมื้อนี้นะครับพยายามเฮ็ดคลิปที่ ตรงตรงกับหัวข้อนะครับคือหัวข้อที่บ่น้อยจะเฮ็ดนะครับก็คือ นั่งรถเมล์ราคาแปดบาทให้หนุ่มลาวเห็นนะครับให้หนุ่มลาวตาสว่างนะครับว่าเมืองไทยประเทศไทยเขามีอยู่จริงบ่าวน้อยไม่ได้โปรโมทจนเกินจริงไม่ได้อวยจนเกินจริงนะครับผมเนาะอยากให้หนุ่มลาวคนนี้นะครับได้ตาสว่างนะครับได้ เปิดโลกให้กว้างนะครับให้ยอมรับความจริงบ่แม่นจะมาด่าบ่าวน้อยแบบฟรีๆนะครับทุกคนนะ บ่าวน้อยจะพิสูจน์ให้เห็นนะครับ เนี่ยครับผมเนาะ สายหนึ่งสองนะครับก็ผ่าน เสริมนะครับแล้วก็เดอะมอลล์บางกะปินะครับสายนี้ก็แปดบาทคือกันนะครับนะ น่าจะแปดบาทคือกันนะครับสายนี้เพราะว่าตากอากาศนะครับผมเนาะทุกคนก็สามารถเลือกนั่งได้ครับแต่ว่า บ่แม่นเป้าหมายของบ่น้อยที่จะนั่งนะครับ เนี่ยครับ มีลายนะครับสวยนะครับน่ารักนะครับรถเมล์คันนี้นะครับผม
ป๊าดหลังจากที่น้องเดียได้เบิ่งหรือว่าได้รับชมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถึงแฮงเนาะราคารถหรูแต่คนไทยสามารถเอามารับผู้โดยสารราคาแค่ แปด บาทที่ถึงไปกว่านั้นก็คือ ราคา หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาทก็มีมาแล้วเนาะป๊าดถ้าอยู่บ้านน้องเดียนี่รถหรูขนาดนี้ราคาน่าจะหลัก ถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าจะหลัก สองสามร้อยพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องแต่สำหรับคนไทยแค่ แปด บาทขี่จนสุดสาย โอ้โหหาดีกว่านี้บ่มีแล้วเนาะอยากก็อยากน้องเดียก็อยากไปขี่แล้วอยากไปเห็นความจริงเนาะว่าแม่นอีหลีบ่แม่นคือบ่าวน้อยปากเซเว้าบ่เนาะแต่ น่าจะจริงแหละถ้าบ่จริงบ่าวน้อยก็คือสิบ่เว้าเนาะน้องเดียก็ขอบคุณคลิปดีๆจากช่องบ่าวน้อยปากเซเด้อน้องเดียก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะก็ฝาก เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองน้องเดียสาวลาวในเด้อพบกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีบ๊ายบาย